Big benefit from games.
คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าลุงพีเข้าไปถ่ายอย่างอื่นแล้วนะ
สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม 7 Days to Die 7 วันนี้พี่ขอมีชีวิตอยู่เพื่อเธอดีกว่า ตอนนี้เราเพื่อเราแล้วตอนนี้ประมาณเที่ยงคืน 13 นาทีครับ ซึ่งวันที่ 4 อยู่ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย <laughs> ทำไมมันมืดอย่างนี้ เฮ้ยผมเห็นอะไรอะไรมันขยับเขยื้อน ฮัลโหลโอ้กว่า Let's jump buddy let's jump you know jump and jack up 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 นี่ฝึกกระโดดไปที่ไหนเนี่ย ผมเข้าค่ายคอร์สทหารครับเขาลดน้ำหนักผมนี่ประมาณตอนนี้ผมน้ำหนัก 55 ครับ ฮึบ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  ซึ่งตอนนี้ประมาณตีหนึ่งกว่าแล้วเดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล เหมือนจะอยู่ด้านล่างเต็มเลยนะ คือพวกเขากำลังจะแบบว่าทุบด้านล่างครับเพื่อที่จะปีนมาหาเรา คือโชคดีที่ไอ้สไปดี้ซอมบี้สปีด ซอมบี้ spider มันปีนมาหาไม่ได้ก็เลยโชคดีตรงนี้ นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับกวาง เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นหน่อยเอ้ยอย่าบอกนะ torch หมดแล้วอะ อ๋อ torch ไม่หมดครับ เฮ้ยเสียงอะไร เหมือนโดนอะไรชิงชิง เนี่ยฮะได้ยินว่ามันฟิงฟิง มันไม่ถึงกับชิง มันกำลังทุบด้านล่างนี่ครับ เนี่ยมันทุบใครอยู่ มันทุบกันเองวะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โห เดี๋ยวเราจะตรวจสอบด้านล่างหน่อยดีกว่า เพื่อความลุ้น มีคนบอกว่าให้ผมไปโคโรนาโดเหรอ นี่โคโรนาโด โคโรนาโด ตรงนี้ ไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรเนี่ย ดูสิ ในเวลาลงไปสวัสดีด้านล่างแล้วฮะ ดูซิว่าด้านล่างจะเป็นยังไงบ้าง เขาคงคิดถึงผมแน่นอนเลย Hello what's up darling do you miss me Hello สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ โอ้โห เฮ้ย อะไร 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 เฮ้ย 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 สวัสดีคนดี สวัสดี เฮ้ย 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 มัน sense มัน sense มัน sense นะ มัน sense เฮ้ย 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 อย่า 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 เฮ้ย ฮึบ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 เฮ้ย มันทุบอะไร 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 มันตึงตึงเดี๋ยว มาแล้วครับ มันปีนได้แล้วครับ นวัตกรรมใหม่ซอมบี้ตัวนี้เรียนรู้วิธีการปีนฮะ เราดูซิว่าวิธีการปีนของเขานี่จะเป็นเช่นไร เอาละครับ ทั้งโลกจดจ่อกับการปีนของเขา ดูซิว่าการปีนของเขาจะสำเร็จไหม ทั้งโลกเอาใจช่วยคุณอยู่ครับ คุณซอมบี้
ปิกาจูไอจูจู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเค เขามาทางไหนเนี่ย อันตรายมากๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะ คือจะอยู่ที่นี่แล้วกัน จะอยู่ที่นี่วนเวียนไปมาส่วน เดี๋ยวเราจะ ลงไปทางตรงนี้แล้วก็ไปโคโรนาโดกันนะครับเพื่อที่จะไปเอาของ ไม่ก็ไปอยู่ที่โคโรนาโดสักพักโคโรนาโดโคโรนาโด กวาง เจ้าอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม
นะครับ
โอ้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 ขึ้นแล้วโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคฮะ ตรวจสอบทางนี้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะไปครับเคลียร์เคลียร์ เคลียร์ one two three one two three เคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้โหโอ้ not today อุ้ย not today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  ตกใจอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปโคโรนาโดกันนะฮะ โอ้ โอ้ ไปโคโรนาโดโอ้ยโดนตบตูด โอเคครับมุ่งหน้าไปโคโรนาโดครับทางนี้ฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวฉันกลับมา เฮ้อ โอ้ระหว่างทาง ขุดคุยอาหารก่อน พวกของเก่าตรงพวกขยะอะไรอย่างงี้สำคัญมาก บางครั้งอาจจะเจอแบบว่าขุดถังขยะเงี้ย เจอ sniper นะฮะ โอ้อยู่ในบ้านเต็มเลยนะฮะ โอ้โหรวมมิตร โอ้ยเหมือนมีคนหลบอยู่ด้านในด้วย โอ้โหนางพยาบาล ทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห หมดยัง ผมว่าหมดแล้วล่ะ โอเคผมว่าหมดแล้วนะ ไอ้ยาคุณผู้ชมเราถึงโคโรนาโดแล้วครับ73ซึ่ง หวังว่าที่แห่งนี้เป็นที่ที่ดีแล้วกัน โอ้โหมาถึงผมได้ยินเสียง ชัดเจนเลย เราจะ stealth มัน ฮัลโหล เรียบร้อยจบไปหนึ่ง จบไปหนึ่งฮะ มา stealth ดู อุ้ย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 แดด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 สะดุ้ง ใครล่าเรา พวกแกเห็นฉันแล้วเหรอ แกเห็นฉันแล้วเหรอ โอ้โหเฮ้ย นวัตกรรมใหม่นะฮะ ตู้เย็นนี้ผมอยากจะขอนำเสนอครับสามารถยัดซอมบี้ไปได้นะครับ โอ้โหดูจากการเชฟด้านล่างนี้สุดยอดมากครับไม่ทราบว่าคุณอุ้ยโอ้โห planking มานานหรือยังคะเนี่ย sneak bonus โอ้โหโอ้โหพระเจ้า เขานี่จะรู้สึกว่า จะยิมนาสติกเป็นด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมกินข้าวก่อน หิวมากเลยเนี่ย เจอ รู้สึก skill ผมจะ level up แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบว่า นั่ง sneak บ่อยๆแล้วจัดการมันนั่นเอง โอ้ วัด โอ้โห อืม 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 พระเจ้า เดี๋ยวต้องนั่งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ โอเคฮะ ประมาณ6 โมงแล้วอ่ะ เฮ้ยมัน6 โมงแล้วมัน6 โมงแล้ว โหของเยอะมาก กด R ไม่ได้อีก ไปฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันโอ้ ไปฮะ ห้องด้านบนมีไหม ห้องใต้หลังคามีไหมงานเข้าแล้วเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ย Run for your life my son Run for your life my son ห้องใต้หลังคาไม่มีเหรอ ไปฮะเราจะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมครับ ไปเจอฮึบฮึบ ฮึบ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 ไปครับไปครับ โอ้ยเอา เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย step เดิมครับ step เดิม step โดนใจหัวใจโดนเธอ อืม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  โอเค ทุบยากเหมือนกันนะเนี่ย อืม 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 อืมรู้สึกว่ามีของพังด้วยนะฮะสงสัยผมต้องทำที่ซ่อมของแล้ว เฮ้ย เรียบร้อยครับวันนี้ ได้ยินเสียงคนกลด้วย อยู่ด้านบนมั้ยเนี่ย การที่อยู่ด้านบนนั้น ปลอดภัยที่สุดครับอยู่ด้านบน โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนฮะโอ้โหตอนนี้เราก็อยู่ที่โคโรนาโดแล้วนะครับโอ้โหลุงพีจะเป็นยังไงเนี่ยต่อไปเนี่ย โอเคฮะวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปกับ 7 Days to Die อย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมนะครับบ๊ายบายครับ จะอยู่ที่เอ้ยได้อะไรมา Coffee Bean Coffee ของ Mr. Bean อุ้ยโอ้โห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  ทำอย่างกับนักบาสอย่างกับ rebound เฮ้ย ดูมันกระโดดเมื่อกี้